สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกห้า เนาะ ตัวเด่นก็คือ สาม กับ หก ตัวรองก็คือ ห้า กับ แปด นะคะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด สามเก้า เนาะ หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดแปด หกห้าแปด สามหกห้า ศูนย์แปดห้า ห้าแปดสอง เยอรมนีตัวเด่นก็คือ ห้า กับ เก้า ตัวรองก็คือ หก กับ แปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เนาะ แล้วก็ให้รูดเอาเลยเนาะตัวเด่นเนาะ ตัวรอง หก กับ แปด หกหนึ่ง หกสอง หกเจ็ด หกแปด หกเก้า แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า สามตัวก็ ห้าเก้าแปด เจ็ดแปดเก้า แปดห้าสี่ แปดหกเก้า ห้าหกเก้า เนาะ เมื่อคืนตัวโต๊ดเยอรมนีไปเข้าอังกฤษเฉยเลย แปดสามห้า ห้าสามแปด เนาะ ต่อไปเป็นรัสเซีย รัสเซียตัวเด่นก็คือ แปด กับ หนึ่ง นะคะ ตัวรองก็คือ ศูนย์ กับ เจ็ด นะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ห้าแปดหนึ่ง หนึ่งศูนย์แปด เจ็ดหนึ่งศูนย์ ศูนย์ห้าแปด สามเจ็ดหนึ่ง แล้วก็ สามหนึ่งห้า เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสามแนวทางนะคะ ไม่งั้นก็รูด หกแปดห้า เนาะ เอาไปซื้อสามตัวของอังกฤษได้เลยเด้อ อังกฤษกับเยอรมนีเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ เพื่อนๆทุกคนก็ขอโชคดี เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ทั้งสามแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ มาช้าดีกว่าไม่มาเนาะ ต้องทำงานหลักก่อน งานรองมาทีหลัง